ค่ำ
ติเว้าม่วนๆอีหลาอีค่ำติ
เออ
ไปซื้อมาแต่ไส
มันโน่นตุ่ม
โอ้ใกล้ๆบ้านเฮาเนี่ย
เออ กล้วยหน้าคำหลวงมันหลาย
ติ
มันหลายเขาเจ้าเลิกขายออก
โอ้หนังหนาทรายใหญ่อยู่
กูรถไปขวานะ
หนังหนาทรายใหญ่อยู่
อืม
อันอันนี้อันนี้อันนี้เท่าไรก็ยังบ่พอปี
มันได้ปีนึง
นี่ปีหนึ่งแล้ว
อืม
โอ้ตัวแม่มีอนาคตอยู่นี่
อืม
เนาะสิบเท่าไรก็สิบสองติ
นี่แหละเนาะ กูปวดขากูซื่อ
สิบสองใหญ่ติ อยากออกไวๆนี่บ่ อยาก ปล่อยไวๆนี่บ่ มันจังได ตัวนี้กันในท้องนี่ก็มีเนาะ อันผสมเทียมแมันบ่ คิดว่ามีว่าสันเถาะ
มันมักจังเสียนะคันเราอาบน้ำมันมักล้างจังเสีย เอาสายยางใช่แล้วก็ล้างถูออกให้
โอ้ สิบสองโอ้ยอยากมีเงินให้เจ้าเด้เนาะ <laughs>
นี่อยู่หนลามันต้องบ่เอาออก
โอ้มันบ่มีนี่ล่ะ
นี่พวด
เออเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้เงินดีกว่า เลี้ยงแนวอื่นบ่ได้เด้
กูหาผู้เอาไปเลี้ยงซื่อ ท่านเสียไปเข้าตลาดหลายพวด ซึ่งเสียไปเข้าตลาด
อืม แม่นอยู่ดอกพ่อค้าเพิ่นก็แล่นบ่อึดบ่อยากเนาะ อันนี้เฮาซื้อต่อมือกันไปเลี้ยง
กินยาดีดี สี่โมงนี่ก็ต้องไปเอากูละ
กินทั้งแม่ทั้งลูกนี่ติ
เออสี่โมงต้องป้ากูไปเอากูมาเขาห้องกินน้ำนอน
แต่ว่าบ่สูงปานใดเด้เนาะ
อืมกล้วยบาทเนาะ
บ่สูง
เป็นกล้วยบาท
เป็นควายไม่สูงแต่ว่าตัวใหญ่อยู่ จักหน่อยก็ผสมได้เด้ลูกมัน แม่นบ่ ถ้าผู้อันใจเย็นนี่ สิบสองนี่บึดเดียวมาเอาก็ได้ทุนขึ้นแล้วข่อยว่านี่ บึดเดียว ถ้าผู้ ใจเย็นว่า
กูเอามาใจจอย
ติ
ใจจอยแห้ง
อืมเฟี้ยงก็มีกินเนาะ
ๆแล้วว่า
อืด